สวัสดีครับกับรายการ Mr.Minecraft 2017 อีกแล้วนะครับที่ผมจะมา cast LINE Rangers EP ที่ 3เฮ้ย แล้วนะครับ
ไม่ได้เลยสิ
ก็เรามาอยู่หน้า stage หลัก นะครับ ไม่ใช่ stage พิเศษสิ ครับ เราจะเล่นอะไรดีอะ มันไม่ดีละ ผู้ชายแม่เหล็กก็กัน แบบนี้เลย ก็ตีใช่ไหม เลยต้องแพ้ เอา
แต้มหาแต้มเยอะมากเลยอ่ะ
นี่ครับ ฮ่า ครับ
เข้าห้องน้ำดีกว่านะ
โอ้ยแมวกวัก ทองคำ นี่นะ ต้องถึงแค่นะ พอแล้วโอเคครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห โอเคนะครับก็ยึดไม่ได้เลย ยึดไม่ได้ยึดไม่ได้ยึดไม่ได้ เฮ้ย เริ่มได้แล้วยึดได้ยึดได้ยึดได้ เอาละครับยึดได้แล้ว
เดี๋ยวแต้มทำไมต้องแต้มแต้ม
ได้เลย
อืม แต่ไม่ใช่หนู
ยึดได้แล้วครับ ได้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  เย้
มันก็ไม่ใช่
ได้แล้วครับ โอ้โห เรืออัพ หนึ่งเลยครับ อุ้ยไม่ได้ โถแวววาว โอ้โห แวววาวนะครับผมนี่ ลูกเล่นลูกบาศก์เล่นหมดไม่เอาใจไม่ได้
หาข้างนอกสว่างปะข้างนอกมืด
จะ ไม่เอา
เออตรงข้างนอกมีสว่างสว่าง
นี่เลย
มันเปิดไม่ได้พ่อถอดออกไป
ยู99จะเอายู99ครับด่านนรกอีกคนนึง
ไม่ออกไปข้างนอก
โอเคก็เอาด่านนี้ เป็นยากอยู่นะฮะผม
มาเลย
ไปครับ
จัดการ ให้ ไม่ทำอะไร
จะ42มีอะไรอ่ะ เสียงอาจจะเบาหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนี้มีคนนั้นด้วย ทำไมมันไม่ใส่ เอ้ย ไม่ซับสไครต์แหละ อุ้ยคนนั้นตาย โอเคแพ้ยู99แล้วดันลูกบาศก์นะฮะ ยู99แพ้ด่านลูกบาศก์ ยู99แพ้ด่านลูกบาศก์นะครับผม เราจะปกตินะครับเนี่ย มันมีตู้มาเลย ใช่ไหมตู้มาเล่ ตู้ไม่เล่น นะตู้ไม่เล่น เล่น เล่นเล่น จะฟักกันจะฟักกันจะเป็นไง ยับบนคนนู้นนี้ เราเอากับตามันเต่งเต็งไปแล้วจะพบเธอตา ฮ่าฮ่าฮ่า เจอชนะแล้วครับมีคนนั้นเตะบอลด้วยคนนี้โอ้โหย ทำไมไม่ใช้คนนี้นะ อยากลูกบาศก์ทำไมไม่ใช้คนนี้ ไม่ใช่หก ฟาเดขี่รถ ได้ เราจะขอเล่นที่ความ เงียบ เอา เฮ้ย จริงผมเอง นี่ โอ้ย ก็ นี่ ไปแบบนี้ได้ ใช่เลย เสียงพอจะมันก็ต้องขอไปใส่ด้วยนะครับ ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไร มาแคสเกมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเบาหน่อย ครับนะครับเสียงมันจะเบาหน่อยนะครับ นะครับพี่นะครับ โอ้ น้ำยา ทางช้างเผือก นะครับเผือก What the fuck the fuck ไม่เป็นไรเราเล่นแวว แล้วเจอด่านน้อยแต่เยอะ เป็นโอดี นั่นการพัฒนา ให้เราเข้ากับสีฟ้า คนว่าทำไม เอ้ย เฮ้ยอันนี้จะแพ้ก็ได้ แพ้ก็จะเป็นได้ แพ้ แพ้ครับครับ What the fuck อันคือเหตุสำคัญของคน เฮลดีเดบีเซมแอมเวที โอเค ใครรู้สึกก็จะมาแคสเกมกันดีกว่า โอเค มิโก้เอ้ยมิโก้ใช่ไหม ลูกะ มิโก้มิโก้มิโก้แน่นอน มิโก้เลย โอ้ย เดี๋ยว ก็ ไม่มีอะไรหรอ ก็ชนะแล้ว โอ้ กูตาย ตอนนี้ กูตาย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 แล้วกูตายตายตายแล้วกูตายตายตาย เฮ้ย ทำไง ดีทำไง เราทำเลย โอ้โห โอ้โห ขุดดินสี่รถ เอา มันไหน โอ้ผมสุ่มเลยครับผม โอ้ โหเศร้า ที่เยอะเยอะ ผมคิดถึง ใครว่าเราจะเชื่อละ เอ้ย เฮ้ย ไปเลยไปเลย ได้แล้วครับ มาเลย นี่สูงไง ไม่ ฮะ ไม่ ห้อง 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 ห้องห้อง อุ้ย โอเคอันนี้เสร็จก็ไปแล้ว นี่ว่าเกทีแล้วอ่ะ แล้วก็มาแคส EP ที่สี่ แล้วแคสผิดพลาดไป นี่เลย15 นาที เลยยาตีจุด ใช่ใช่15 14 14เว้ย นะครับ โช ยิง ไปครับ แอนราคาโน ใช้แล้วกัน นี้ก็จะใช้โจร ดูสิ ตัวก็แค่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าว ไม่ โอ้โห What the fuck the fuck the fuck is you ก็วันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามให้ผมนะครับวันนี้ก็ไม่เป็นไรครับป้าครับบ๊ายบายครับ